แม่อุ้มครั้งเดียวได้ไหม
น่ารักสุดๆไหวหรือเปล่า
เรารักกันนะ อ่าถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่มูลนิธิ
บ้านทานตะวันนะคะดีใจมากที่ได้มานี่
ดูดิเด็กๆต้อนรับเต็มเลยเฮ้ย
ไป เดี๋ยวเราจะขนของแล้วก็เข้าไปหาน้องๆกันค่ะทุกคน นี่เวลาระบายสีระบายอย่างนี้ นี่รูปลงอย่างนี้ เป็นพี่สาวน้องไดเม่
พี่สาวเหรอ
น้องไดเม่เพิ่งสองเดือนเอง ลูกเรา สองขวบสามารถเดินได้อะไรได้ มองแล้วก็คิดถึงลูกตัวเองอีกแล้ว เพื่อนน้องไปอยู่บ้านเรา
เอางั้นเลยเหรอน่ารักน่ารักใช่ไหม
แม่เอาแม่หยิบให้หน่อย โอ้ยอยากเป็นแม่ทุกคนเลยตอนนี้ คลิปนี้ อยากให้ทุกคนตั้งใจดู เพราะว่าหนึ่งเรามาด้วยความตั้งใจ สองแล้วทุกคนจะเห็นภาพ ในสิ่งที่ทุกคนไม่เคยได้เห็น น้องกำลังหัดเดิน
โอ้เก่งจัง ตบมือตบมือ
ตบมือตบมือดิ
เออ
เอา
พี่น้องกันจริงปะเนี่ย
แย่งแย่ง มาเราจะเล่านิทานให้เด็กๆฟังเป็นนิทานที่เราเตรียมมาแบบสดๆจากเมื่อคืนเลย เดี๋ยวเราจะให้พี่ไดโนเสาร์เข้ามาช่วย พี่ไดโนเสาร์จ๋ามาหาเด็กๆหน่อยจ้า เอ๊ะพี่ไดโนเสาร์กับพ่อมดรักกันพ่อมดใจร้ายไปไกลๆเลยนะ โอ้โหพ่อมดใจร้ายไป พ่อมดใจร้ายไป